สวัสดีครับวันนี้ทางรถยนต์มือสองขอนแก่นของเราครับได้มีรถตัวใหม่ที่จะมานำเสนอคุณลูกค้านะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็น Nissan almera เครื่องยนต์ 1.0 turbo ตัวนี้เป็นรุ่น EL นะครับผม ตัวนี้พร้อมกับเครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบพร้อมกับแรงม้านะครับผมแรงม้าอยู่ที่ 100 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 152 นิวตันเมตรนะครับผม เราจะมาดูในส่วนของกระจังหน้ารถกันเลยนะครับผม ในส่วนของโคมไฟหน้านะครับผมจะเป็นไฟหลอดฮาโลเจนนะครับผมก็จะมีลายตัดแบบบูมแมลงนะครับผมเป็นแบบ โครเมียมนะครับผมในส่วนของด้านล่างนะครับก็ จะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับผมสามารถแต่งได้นะครับผม สามารถติดได้นะในส่วนของด้านหน้านะก็จะเป็นลวดลายแบบ V-Motion นะครับผมเป็นลายดำเงานะตัดกับโครเมียมนะแล้วก็มีโลโก้นิสสันอยู่ตรงในส่วนนี้นะครับผม มาดูในส่วนถัดไปนะครับผม มาดูส่วนในล้อแม็กอลลอยนะครับผมตัวนี้ยางนะครับผมเป็นยาง R15 นะครับผมยางปี 2020 นะครับ รถคันนี้สวยเดิมบางนะครับผมด้านหน้าหลังฮะ ตัวนี้เป็นปี 2020 นะครับผมแดดก็จะแรงนิดนึงนะครับผม ในส่วนของกระจกมองข้าง ก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับผม ผมจะให้ดูส่วน ข้างๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนนี้นะครับผมก็จะมี เป็นตัว เปิดปลดล็อกนะครับผมเป็นปุ่มคีย์เลสนะ สามารถปลดล็อกได้เลยนะกุญแจอยู่ข้างเราไม่อยากล้วงนะสบายมากครับผมก็สามารถเปิดปลดล็อกได้สบายครับผม นี่ปลดล็อกนะครับก็จะได้ยินเสียง2ครั้งนะครับ โอเค เรามาดูส่วนด้านหน้ากันเลยนะ นี่คือแผงประตูนะครับผมแผงประตูฝั่งผู้โดยสารนะแล้วก็มีติดลายเคปล่าด้วยนะครับผมสวยงามเลยทีเดียวตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้า ดูครับผม น็อตไม่ขยับนะครับผม รถใหม่เราก็จะให้ดูเช่นเดียวกันนะครับผม โอเค เรามาดูด้านในกันครับผมตัวเบาะนี่เป็นเบาะผ้านะเป็นเบาะทูโทนนะครับผม เบาะสวยนะครับ มาดูแอร์แบ็กครับ มีแอร์แบ็กตรงนี้ให้ด้วย มาดูคอนโซลหน้าคอนโซลหน้าสวยครับผม ในส่วนเก๊ะ ก็จะมีคู่มือรถให้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมเรามาดูส่วนถัดไปนะ ส่วนถัดไปดูด้านหลังนะ ไม่มีรอยขาดเลยนะครับผมสวยงาม ดูน็อตครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมมาดูเบาะนะ ไม่มีขาดนะครับผมยังใหม่ๆนะตัวนี้ปี 2020 ยังไม่แกะอะไรเลย ยังหุ้มอยู่เลยนะครับผมเบาะสวยนะ โอเคตัวนี้ก็มีด้านหลังก็มีที่เสียบสายชาร์จด้วยนะครับผม เพดานด้านบน ขาวสะอาดนะครับ ผมพามาดูส่วนต่อไปกันเลยนะครับผม ยางปี 2020 ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับผมมาดูไฟท้าย ไฟท้ายถ้าเกิดเปิดตอนกลางคืนสวยงามมากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นตัวเทอร์โบ เรามาดูส่วนในด้านล่างนะครับผมก็จะมี Kevlar ให้ด้วยนะครับผมตกแต่งนะ ในส่วนนี้ก็จะมีลาย เขาเรียกว่าไอ้ diffuser นะครับผมประมาณนั้นนะผมจะขึ้นตัวอักษรให้ดู สวยงามเช่นเดียวกันนะครับเราจะมาดูด้านท้ายกันนะครับผมด้านท้ายเราสามารถเปิดด้วยรีโมทก็ได้นะครับผมรีโมทก็จะเป็นประมาณนี้นะ จะมีสำรองให้นะครับแต่ผมไม่ได้เอามานะครับผม ค้างไว้นะ ก็จะเปิดขึ้นเองกับตรงนี้ครับผมสามารถเปิดได้2ที่นะครับผม เรามาดูกันครับ สวยงามนะครับผม ที่เก็บของได้เยอะเลยนะ ผมประมาณ2คนนะครับเข้าไปได้นั่งสบายเลยนะครับผมแล้วก็มีตัวรองนะในส่วนนี้มียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับผม ยางอะไหล่นะ นี่อุปกรณ์ต่างๆก็จับประมาณนี้นะครับผมในส่วนของด้านหลังนะ เราไปกันต่อเลยนะครับ เดิมๆนะครับผมฝั่งนี้เดิมๆเช่นเดียวกันนะมาดูเลย ผมก็ขออธิบายเลย ก็อธิบายไม่เยอะนะครับผมก็รถมันใหม่มากนะครับผมไม่มีอะไรต้องอธิบายว่าเดิมไม่เดิมนะครับ ลายเคปล่าเช่นเดียวกันนะครับผม ดูน็อตเดิมๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เรามาสู่ส่วนถัดไปเลยนะครับผม นี่ก็มี keyless เช่นเดียวกันนะครับผม ตัว smart keyless นะ ดูแผงประตูฝั่งคนขับนะครับ แต่ประมาณนี้นะครับผม มีกระจกไฟฟ้าแล้วก็มีฝั่งออโต้ด้วยนะครับผมเฉพาะ คนขับนะครับแล้วก็ปุ่มต่างๆนะก็จับประมาณนี้ตัวนี้ยังไม่แกะเลยใหม่ๆเลยนะครับผม ตัวเบาะมาดูเบาะปรับต่ำปรับสูงได้นะครับผมแล้วก็ปรับเอนเบาะได้นะ แล้วก็จะมีที่เปิดฝากระโปรงเปิดถังน้ำมันนะเดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในตัวรถกันเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นปุ่ม push start นะจะมาอยู่ในส่วนของตรงนี้ เหยียบเบรกนะครับผมแล้วก็กดสตาร์ท เรียบร้อยนะครับ โอเคผมจะให้ดูในส่วนต่างๆนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวนี้นะครับผมก็จะมีใน โหมดกันลื่นนะครับผมให้ล้อนะครับยึดติดกับถนนมากยิ่งขึ้นนะครับผมในเวลาฝนตกนะ แล้วก็มีโหมดกันชนแล้วก็มีโหมดอันนี้จะอยู่ในส่วนของหน้าจอนะผมจะกดให้ดูกดปุ๊บ ก็จะปรับเป็นพวกวิ่งได้ประมาณกี่กิโลอะไรแล้วประมาณนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ในส่วนถัดไปก็จะเป็นโหมด auto off เปิดปิดนะครับผมในเวลาเราสตาร์ทรถนะครับผมขับไปด้านนอกนะใส่เกียร์ D ก็ จะเครื่องก็จะดับเองนะครับผมใน เวลาเราจอดนะครับผม เราใส่เกียร์ N นะ หรือเกียร์ D มันก็จะหยุด ดับเครื่องให้เองนะครับผมถ้าเกิดลูกค้าไม่ชอบนะก็สามารถกดตรงนี้ได้นะนี่ข้อมูลนี้ก็ผ่านไปกันต่อนะครับเรามาดูส่วนในนี้ ก็จะมีคู่ด้วย ช่องปรับอากาศนะครับผม แล้วก็อยู่ตรงกลางก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะนี่ก็เป็นวิทยุต่างๆนะครับผม ปรับเครื่องเสียงเรดิโอมีเดียต่างๆในการโทรนะครับผม ในส่วนต่อไปก็เป็นช่องแอร์ธรรมดานะครับผม เรามาดูพวงมาลัยครับผมเป็นพวงมาลัย3ก้านนะ มีโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางด้วยแล้วก็ตัวนี้เป็น multifunction นะครับผมรับสายโทรเข้าโทรออก ก็จะประมาณนี้นะครับ มาส่วนตัวเกียร์นะครับผม เกียร์ออโต้ก็จะประมาณนี้นะแล้วก็มีโหมดสปอร์ตในจุดตรงนี้นะครับผม นี่ก็มีเสียบ HDMI USB นะครับ ส่วนต่อไปก็ช่องเก็บของนะก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม เปิดปิดไฟต่างๆนะ ใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับตัวนี้มี โอเคเรามาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับผม ผมจะให้ดูสักแป๊บหนึ่งนะครับผมห้องเครื่องนะอันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.0 ลิตรแรงม้าอยู่ที่100แรงม้าแรงบิดอยู่ที่152นิวตันเมตรนะครับผมรถสวยเดิมบางนะ สติกเกอร์อะไรอยู่ครบนะครับผม สติกเกอร์อะไรอยู่ครบนะเดิมๆนะครับผมดูน็อต เดิมๆนะ เดิมมาสองฝั่งนะครับ ภายในเครื่องก็จะประมาณนี้ผมเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงเครื่องนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 450,000 บาทนะเดี๋ยวข้อมูลจะทิ้งให้ด้านล่างคลิปนะครับผมคลิปนี้ก็ถ้าพูดผิดอะไรนะครับผมในส่วนของผมพูดอาจจะพูดติดขัดสักนิดนึงนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมจะลงคลิปอีกในเร็วๆนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 450,000 บาทนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับผม